มีงานสัมมนาดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันนะคะ กับทางวารสารการเงินธนาคารค่ะ
ค่ะ
ในการจัดงานสัมมนานะคะ Crypto Level Up จัดพอร์ตรับ Bitcoin Halving ค่ะ Bitcoin ทำ All Time High ทะลุ 72,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะพุ่งทะยานต่อนะคะท่ามกลางปัจจัยหนุน อย่างการอนุมัติกองทุน spot Bitcoin ETF นะคะ ที่เอื้อให้กลุ่มนักลงทุนสถาบันที่มีเงินลงทุนมหาศาล สามารถเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลหลักอย่าง Bitcoin ได้ง่ายมากขึ้น ดันให้มูลค่าตลาดคริปโตเคอเรนซีขณะนี้พุ่งแรงไปถึง 2.56 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าความร้อนแรงนี้จะยังไม่จบลงง่ายๆค่ะ เพราะว่าสถานีต่อไปก็คืออีเวนต์สำคัญนะคะ อย่าง Bitcoin Halving ที่ตามสถิติแล้ว นี่คือสัญญาณเริ่มต้นของภาวะ bull run เต็มตัวค่ะ และวารสารการเงินธนาคารนะคะ จัดงานสัมมนาหัวข้อ Crypto Level Up จัดพอร์ตรับ Bitcoin Halving จัดการวันพฤหัสหน้านี้นะคะ 21 มีนาคม เวลา 15:30 น.ถึง 17:30 น.ณ สยามพารากอนเน็กเทคชั้น 4 งานสัมมนาที่ทำให้คำว่าเม่ากับดอยนั้นหายไปจากความทรงจำค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็นักลงทุนค่ะ มา up level เรียนรู้เคล็ดวิชาจากผู้เชี่ยวชาญระดับแถวหน้าของประเทศไทยนะคะ พิชิต bull run ครั้งใหม่ไปพร้อมกับ 3 เซียน แห่งโลกคริปโต กับคุณจิรายุทรัพย์ศรีโสภา ประธานเจ้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัด และคุณกิตติทัศน์เบญจเจริญพัฒน์ CEO I Learn a Lot Partnership Limited และคุณสัญชัย ป๊อปลี ประธานเจ้าที่บริหารและผู้ก่อตั้ง Crypto Mine Group Holding สามารถลงทะเบียนสำรองที่นั่งล่วงหน้าได้เลยนะคะคุณผู้ชมหน้าจอเลยค่ะ สแกน QR Code ตามหน้าจอนี้กันได้เลยค่ะ
ไปพบกันได้นะคะพฤหัสบดีหน้าค่ะ ไปอัปเดตข้อมูลความรู้นะคะ ด้านการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีกันค่ะ